แหล่งข่าวเพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์โพสต์ว่า พรุ่งนี้ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินเข้า สาม กลุ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาท ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ เบี้ยผู้พิการ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท อายุไม่เกิน สิบแปด ปี ได้รับ หนึ่งพัน บาท เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท ตรงงวดตกเบิก อย่าลืมพรุ่งนี้ เช็คด้วยเงินอุดหนุนบุตร หกร้อย บาทเข้าบัญชี พ่อแม่ผู้ปกครองอย่าลืมตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตรเดือนพฤศจิกายนกำหนดเข้าบัญชีในวันพรุ่งนี้ ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับเงินอยู่แล้ว และผู้ได้รับสิทธิ์ใหม่ ที่มีข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลของโครงการภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา วันนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟซบุ๊ก เพจโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้โพสต์ข้อความแจ้งกำหนดการโอนเงินเข้าบัญชี เงินอุดหนุนบุตรเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระบุว่า ศูนย์ปฏิบัติโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชน ขอแจ้งการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ ธนาคารจะโอนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบิกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ดังนี้ ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุน รายเดิม ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ผ่านการพิจารณาโดยมีข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลของโครงการเงินอุดหนุนภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ่ายตกตรงงวดจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือน จ่ายย้อนหลังให้ตามสิทธิ์ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โทรเบอร์ตรง ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม สี่ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ สอง สอง ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ ถึง เจ็ด ต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง โปรดติดต่อตามวันเวลาราชการ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงพมโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ